How to ให้พี่พยาบาลนะคะ เจาะค่าแลบของเราง่ายๆ หรือว่าเดินเส้นคีโมง่ายๆนะคะ ดูเส้นน้องนุ่มๆคือเจาะจนพรุนแล้วนะคะ น้องนุ่มๆอยากจะบอกว่ามี สาม ข้อค่ะ อันแรกเลย หนึ่งถึงสอง วันก่อนที่จะใช้เส้นนะคะ ให้ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ วันละ หกถึงแปด แก้วได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้การหมุนเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นทำให้เห็นเส้นอะเยอะขึ้นนะคะ อันที่สองเลยค่ะ น้องนุ่มๆจะใช้เทคนิคกำมือนะคะ ระหว่างที่ก่อนที่พี่พยาบาลจะเรียกน้องนุ่มๆเนาะไปห้องฮีโมหรือว่าเจาะแลบนะคะ ซึ่งมันจะทำให้แบบว่าเห็นเส้นได้ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการไหลเวียนของเลือดเหมือนเดิมเลยเนาะ มันก็จะทำให้เจาะเลือดได้ง่ายขึ้นนะคะ อันที่สามค่ะ น้องนุ่มบอกเลยว่าให้แบบประคบอุ่นก็ได้นะ เพราะว่าพอหลอดเลือดมันขยายมันจะทำให้เส้นเราเนี่ยเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ แต่น้องนุ่มๆบอกเลยว่า ถึงแม้เราจะไม่ได้ทำสามข้อนี้นะ แต่พี่พยาบาลเขาก็เก่งอยู่ดีค่ะ เขาหาเส้นให้เราจนได้แหละ บางคนเครียดใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ พี่พยาบาลบอกว่าเส้นเริ่มหายากไม่ต้องเครียดค่ะ พี่พยาบาลหาให้ได้แน่นอนนะคะ ใครเข้าใจแล้วพิมพ์โอเคเลยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย